องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ร่วมเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเปิดให้คุณแม่เข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีทั้ง สี่ แห่งที่ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้แก่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ และพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า พร้อมจัดกิจกรรมพิเศษลุ้นรับของรางวัลที่เตรียมไว้กับคุณแม่ อาทิกิจกรรมตามหารักเหล่าสัตว์แม่ลูก และกิจกรรมถ่ายภาพคู่แม่ลูกในนิทรรศการดิจิทัลซิตี้ โดยบรรยากาศตลอดทั้งวันมีประชาชนร่วมทยอยเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรการการดูแลความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า
ก็หากิจกรรมให้ทำวันแม่กับลูกอะค่ะ น้องเคยมาค่ะ เคยมากับทางโรงเรียน น้องชอบค่ะ ชอบไดโนเสาร์แล้วก็ชอบ คือเขาเป็นเด็กที่ชอบอะไรที่แบบมีกลไกแบบอะไรที่มีเกี่ยวกับกลไกหมุนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบวิทยาศาสตร์ ชอบเลโก้ มั่นใจค่ะ มีการตรวจอุณหภูมิก่อนเข้า แล้วก็ให้ใส่หน้ากากทุกคน
กินล้างหมา
ก็มาบ่อยอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมเยอะแยะให้เด็ก ๆ ดู แล้วก็เขากำลังสร้างตึกใหม่ด้วยอะค่ะ ก็เด็กๆชอบที่นี่ด้วยก็เลยมาบ่อยๆ อ๋อแน่นอนมั่นใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ต้องมีมาตรฐานที่รองรับความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ จริงๆ ชอบบรรยากาศนะคะ มันกว้างโล่งแล้วก็มีที่จอดรถ แล้วก็มีที่เล่นสำหรับเด็กข้างในอะค่ะ ตรงน้ำตกอะค่ะวิวมันจะสวยมาก แล้วก็มันจะเย็นเด็ก ๆ จะชอบอะค่ะ
นอกจากนี้ทางอพวช ยังจัดกิจกรรมสำหรับสมาชิกภายใต้กิจกรรมสมาชิกอพวช สัมพันธ์ครั้งที่ สิบแปด ซึ่งจะเปิดให้สมาชิกเข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟรีพร้อมกิจกรรมพิเศษและรับของที่ระลึกตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถจองชมออนไลน์ล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ booking dot n h m dot or dot th หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อที่หมายเลข สอง หนึ่ง สอง สอง และ สอง หนึ่ง สอง สาม นะครับ